วันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าว นับถอยหลังสู่ โอ อาร์ Thailand กรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสาม ความพร้อมในด้านต่างๆ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นนะครับ ผมขอเชิญทุกท่านไปรับชมความพร้อมพร้อมๆกันเลยครับ
He's going to do it! It's a return of the victory for Marquez! World champion in two thousand eighteen.
He takes the victory here in that delayed time.
เพื่อการเป็นเจ้าบ้านที่ดีที่สุด พลาดไม่ได้กับช้าง Music Connection คอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่กับศิลปินแถวหน้าของไทย F Hero และซานิ เสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม มันกันต่อกับมวยไทยวิถีถิ่นไทย กับมวยคู่เด็ดระดับประเทศ รับประกันความมันสนั่นสนามช้าง
นะครับอย่างที่เราได้เห็นความพร้อมครับใน วี ที อาร์ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาจังหวัดบุรีรัมย์ครับมีการประชุมและก็เวิร์กช็อปเพื่อเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่องนะครับในฐานะพ่อเมืองคนใหม่ของจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านผู้ว่าครับที่ท่านเพิ่งมารับตำแหน่งนะครับอยากให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับให้ความมั่นใจ
แล้วก็ขอเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวบุรีรัมย์สร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านทุกฝ่ายนะครับที่มาร่วมในงานวันแถลงข่าวนับถอยหลังในวันนี้ได้มั่นใจครับบุรีรัมย์พร้อมครับ
สวัสดีทุกท่านครับ โอ อาร์ นะครับปตท.น้ำมันการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ เนี่ยครับเราดีใจครับที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนงานทุกหลักของโลกเลยฮะ
ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่สี่นะครับที่มีการจัดงาน ฉะนั้น ผมว่า วันนี้เรามีความพร้อมนะครับที่จะ สร้างความสุขให้กับคนที่มาร่วมดู MotoGP ในปีนี้นะครับ
เรียกไอ้ก้องไม่ได้นะครับต้องเรียกคุณสมเกียรติเพราะว่าแกเป็นอันดับหกของโลกนะครับไม่ใช่ได้ไม่ใช่จับฉลากมานะครับต้องได้มาจากความ เจ๋งโดยจริงๆเนี่ยนะครับ แหมคราวที่แล้วที่ พี่ก๊อกน้ำบอกว่าที่ Japanese Grand Prix ที่โมเตกิ ไม่มันเลยครับแหมดำม้วนเดียวจบไม่ต้องลุ้นเลยนะออกมาปุ๊บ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 
อยากคุณอารักษ์อยากอยากลุ้นเหรอครับผม
หายไปเลย โอ้ผมชอบลุ้น
จากที่บอกว่าเราส่งนะฮะทีม ยามาฮ่า Thailand Racing Team โบเอนะครับ ส่งน้องไอเดียนะครับกิติครับเขื่อนคำหมายเลข สามสิบสอง นะครับขึ้นแข่ง Wild Card ใช้สิทธิ์ Wild Card เข้าแข่ง Moto ทรี นะครับ
สำหรับ โอ อาร์ Thailand กลางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ
เงยบัดนั้น คำแหงหนุมานชาญ สมอ ไกร ในโลกา ไทยระบือไปทั่ว
ในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมกันนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และนี่คือ โอ อาร์ Thailand Grand Prix สองพันยี่สิบสาม ครับ นี่คือภาพความร่วมมือร่วมใจนะครับ นี่คือความร่วมมือนะครับกับการผนึกกำลังกันในทุกภาคส่วนในวันนี้นะครับจนกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างสรรค์งานระดับโลก